เวลาเรานึกถึง ยู เอฟ โอ ครับ ภาพจำสุดคลาสสิกของเราเนี่ยมันก็คงจะเป็นวัตถุประหลาดลอยอยู่บนท้องฟ้าหน้าตาคล้ายจานบินเนาะหรือไม่มันก็อาจจะเป็นแสงประหลาดยามค่ำคืนที่ดูดวัวดูดคนดูดปศุสัตว์ของชาวบ้านขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็หายไป ว่ากันว่าสิ่งที่โดนดูดขึ้นไปเนี่ยคือโดนเอเลี่ยนลักพาตัวไปทดลอง คำถามคือลักแล้วไปไหนครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่โดนลักพาตัวไป ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาครับ มีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นทั่วทั้งทวีปอเมริกาครับ ปรากฏการณ์แปลกๆทั้งหลายที่มันอธิบายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่อยู่ดีๆปศุสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแกะ ไม่ว่าจะเป็นวัว อยู่ดีๆตายปริศนาแบบไม่ทราบสาเหตุกันหมดเลย หรือไม่ชาวบ้านเขาก็เห็นวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แสงประหลาดยามค่ำคืนที่ทำให้เขาตื่นขึ้นมากลางดึก หรือไม่ก็อาการป่วยปริศนาที่เกิดขึ้นกับคนทั้งเมืองพร้อมๆกัน แบบไม่ทราบสาเหตุ ถ้าเราถามคนอเมริกันครับ สิ่งแรกที่เขาจะสงสัยและเขาจะโทษว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ก็คือ รัฐบาลสหรัฐครับ เขาจะโทษรัฐบาลตัวเอง มันจะต้องเป็นการที่กองทัพกำลังทดลองอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆ และเขาก็เอาไอ้ chemical weapon หรือ bio weapon อันนี้เนี่ยมาทดลองกับประชาชนของตัวเอง ก็ spoil ให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่า เขาทำจริงครับ แล้วก็ทำบ่อยด้วย หรือไม่ถ้าครั้งนี้รัฐบาลหรือว่ากองทัพไม่ได้ทำแล้วก็มันจะต้องเป็นฝีมือของพวกลัทธิบูชาปีศาจลัทธิบูชาซาตาน ที่เอาปศุสัตว์ของชาวบ้านเนี่ยไปบูชายัญ และสิ่งสุดท้ายครับที่อยู่ใน list ที่ชาวบ้านจะสงสัย คือเอเลี่ยนครับ เวลามันเกิดปรากฏการณ์อะไรแปลกๆขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐใส่สูทดำแว่นดำมาคอยเก็บกวาดหน้างาน แล้วก็กลับไปโดยไม่ชี้แจงไม่อธิบายอะไรสักอย่าง ปล่อยให้ชาวบ้านสงสัยกัน แล้วก็เกิดเป็น conspiracy theory เป็นทฤษฎีสมคบคิดทั้งหลาย ทีนี้เรามาเริ่มเรื่องกันที่เคสเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นที่บราซิลแล้วกัน วันนั้นมันเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ สองทุ่มสิบห้านาทีเวลาท้องถิ่น มีวัตถุประหลาด ยี่สิบเอ็ด อันครับ ปรากฏเหนือน่านฟ้าของประเทศบราซิลในหลายๆเมืองในเวลาใกล้เคียงกัน เครื่องบินเจ็ตของกองทัพอากาศถูกส่งให้บินขึ้นไปเช็คว่าไอ้วัตถุประหลาดอันเนี้ยคืออะไร ตามคำให้การของนักบินครับ เขาบอกว่าเขาเห็นมันเป็นแสงอะไรสักอย่าง สีแดง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า พอเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แสงประหลาดๆเหนือน่านฟ้าตรงนี้ก็หายไป เป็นเวลาเดียวกันกับที่มันหายไปจากจอเรดาร์ด้วยความที่ไอ้แสงประหลาดเหนือน่านฟ้าอันเนี้ยชาวบ้านเขาเห็นกันทั้งเมืองครับรัฐบาลเก็บเป็นความลับไม่ได้ ก็เลยต้องออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เหตุการณ์นี้ได้ชื่อว่า The Night of ยู เอฟ โอ ครับ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับก็เริ่มมีเคสที่ว่าปศุสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ครับไม่ว่าจะเป็นวัวแกะหรือตัวอะไรก็ตามแต่ตายกันปริศนาเป็นจำนวนมากครับสองปีถัดมาครับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับเขาไปเดินเล่นในอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า
Guarapiranga Reservoir.
ในเมืองเซาเปโลด้วยความที่บริเวณเนี้ยมันเป็นบึงมันเป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างจะปลอดผู้คนมันเป็นสถานที่อันตรายที่เหมาะจะให้พวกแก๊งหรือพวกองค์กรอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยเอาศพมาทิ้งด้วยความที่เด็กอะนะเขาก็เข้ามาเดินเล่นครับดูนกดูไม้ดูแมลงดูอะไรก็ว่าไประหว่างเด็กคนนี้กำลังเดินเล่นอยู่ครับเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรสักอย่างที่มุมสายตาของเขามันเป็นนกแร้งกำลังลุมแทะอะไรสักอย่างเขามือบอนครับเขาหยิบหนังสติ๊กขึ้นมาแล้วก็ยิงหินไปใกล้ๆฝูงนกแร้งกลุ่มนี้นกก็ตกกระจายบินหนีภาพที่เด็กคนนี้เห็นคือร่างของผู้ชายคนหนึ่งเด็กคนนี้ก็เลยรีบวิ่งกลับไปบอกคนที่หมู่บ้านแล้วตำรวจก็มา มันก็เหมือน crime scene ทุกอันแหละครับที่ว่ามันจะต้องมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมีตำรวจมาคอยอยู่หน้างานและก็มีชาวบ้านมาคอยมุงแต่ว่าครั้งนี้มันแปลกครับตำรวจที่ควรจะมากันแค่ไม่กี่คนคราวนี้มากันเป็นขโยงเลยแล้วก็เรียงแถวหน้ากระดานล้อม crime scene ไว้ไม่ให้ชาวบ้านเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในการเก็บความลับแบบนี้มันแปลกครับชาวบ้านเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเดี๋ยวไปรอดูในข่าวก็ได้ แต่ปรากฏว่าไม่มีข่าวครับไม่มีข่าวในหนังสือพิมพ์ไม่มีข่าวในทีวีไม่มีข่าวประกาศตามหาว่าชายต้องสงสัยคนนี้คือใคร วันเวลาผ่านไปชาวบ้านก็ค่อยๆลืมเรื่องนี้กันไปครับ จนกระทั่ง ผ่านไปหกปี อยู่ดีๆมีคนจากเบื้องบนครับคนจากวงในเอารูปถ่าย crime scene แล้วก็ผลชันสูตรจากเหตุการณ์ในวันนั้น ไปให้นักข่าวรูปถ่ายทั้งหมดก็ถูกปล่อยมาให้สาธารณชนได้เห็นชายปริศนาคนนี้เขามีตัวตนอยู่จริงครับและเขาก็มักจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำตรงนั้นน่ะเป็นประจำแต่สภาพร่างของผู้ชายคนนี้ครับมันเป็นอะไรที่แปลกที่ตำรวจหาคำอธิบายไม่ได้เหมือนกันอวัยวะส่วนใหญ่เนี่ยหายไปครับลูกตาเขาถูกเอาออกลิ้นกับหูของเขาถูกเอาออกด้วยของมีคมขากรรไกรช่วงล่างกับผิวหนังที่หน้าหายไปมีรูวงกลมสี่รูปรากฏอยู่บนร่างของผู้ชายคนนี้ครับสองรูอยู่ที่อกอันหนึ่งอยู่ที่สะดือและอันหนึ่งอยู่ที่เป้าไอ้รูวงกลมนี่เป็นรูแบบ perfect circle ครับมันเหมือนเป็นท่อหรืออะไรสักอย่างถูกเสียบเข้าไปหลังจากร่างของผู้ชายคนนี้ถูกเอาไปชันสูตรครับเจ้าหน้าที่ชันสูตรเขาพบว่าอวัยวะภายในส่วนใหญ่ หายไปครับเลือดในร่างของผู้ชายคนนี้หายเกลี้ยงแล้วไอ้อวัยวะภายในทั้งหลายที่หายไปเนี่ยมันก็ถูกดูดออกจากไอ้สี่รูที่ว่านี้เนี่ยแหละจากผลชันสูตรครับบอกว่าเส้นประสาทที่ชื่อว่า vagus nerve หรือเส้นประสาทคู่ที่สิบครับที่คุมในเรื่องของระบบอัตโนมัติทั้งหลายในร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นหัวใจระบบหายใจหรือระบบย่อยอาหารเนี่ยแล้วก็คอยควบคุมเรื่องปรากฏการณ์ reflex ทั้งหลายครับยกตัวอย่างครับเวลาคนเรากลัวหรือว่าเครียดกับอะไรมากๆเนี่ยไอ้เส้นประสาทคู่ที่สิบอันเนี้ยมันจะไปลดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันเลือดครับทำให้คนคนนั้นน่ะหน้ามืดแล้วก็เป็นลมเคสของผู้ชายคนนี้ก็เช่นกันครับแต่มันไม่ใช่ความเครียดมันไม่ใช่ความกลัวแต่มันเป็นความเจ็บครับจากผลชันสูตรครับบอกว่าผู้ชายคนนี้เขารู้สึกตัวตลอดเวลาครับตลอดทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นตอนที่เอาลูกตาออกเอาหูเอาลิ้นเอาจมูกเอาหนังหน้าเอาขากรรไกรช่วงล่างออกรวมไปถึงตอนที่อวัยวะภายในของเขาเนี่ยถูกดูดออกจากร่างเขาไอ้เส้นประสาทอันเนี้ยมันรับรู้ความเจ็บปวดมากจนมันต้องไปหยุดการเต้นของหัวใจของเขา คือภาพมันเอามาลงไม่ได้นะครับแต่ว่าใครที่อยากจะเห็นรูปนะครับ search คำว่า Guarapiranga reservoir mutilation นะครับเดี๋ยวคุณก็ได้เห็นเองแหละ ด้วยความที่ที่นี่คือบราซิลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีผู้ชายคนนี้อาจจะโดนพวกแก๊งจัดการแล้วก็เอามาทิ้งก็ได้หรือไม่มันก็อาจจะเป็นสัตว์แถวนั้นแหละที่ทำให้สภาพศพมันเป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่แปลกก็คือสภาพศพของผู้ชายคนนี้ครับมันดันไปตรงกับสภาพของพวกวัวพวกแกะพวกปศุสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ที่ตายปริศนากันก่อนหน้านี้ลูกตาหนังหน้าหูอวัยวะภายในอวัยวะสืบพันธุ์หายไปเหมือนกันทีนี้เราไปดูอีกเคสหนึ่งครับที่เกิดขึ้นที่อเมริกาย้อนกลับไปเดือนมีนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับที่รัฐนิวเม็กซิโกผู้พันวิลเลียมกับจ่าโจนาธานครับเขาได้รับมอบหมายให้มาสำรวจบริเวณ missile test site หรือจุดทดสอบ missile ของกองทัพระหว่างเขากำลังเดินตามหาชิ้นส่วนของ missile กันอยู่ครับผู้พันวิลเลียมได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากอีกมุมหนึ่งของเนินเขาครับมันเป็นเสียงของจ่าโจนาธานผู้พันวิลเลียมก็ไม่ได้คิดอะไรสงสัยโจนาธานโดนงูฉกขาแล้วมั้งเขาก็เดินตามเสียงโหยหวนไปภาพที่ผู้พันวิลเลียมเห็นครับคือจ่าโจนาธานกำลังถูกลากด้วยหนวดหรือ tentacle อะไรสักอย่างที่ขาเขาที่ปลายของไอ้เส้นหรือไอ้หนวดหรือแขนอันนี้เนี่ยมันคือจานบินประหลาดประหลาดอันหนึ่งที่ลอยอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจ่าโจนาธานเนี่ยก็ถูกไอ้แขนอันเนี้ยลากขึ้นไปในยานแล้วยานนี้ก็บินหายไปจากคำให้การของผู้พันวิลเลียมครับมันดันไปตรงกับผลที่ปรากฏขึ้นบนเรดาร์เพราะว่าตอนนั้นนะมันเป็นตอนเดียวกันที่มีวัตถุประหลาดปรากฏขึ้นมาบนเรดาร์ตรงนั้นพอดีสามวันผ่านไปครับร่างของจ่าโจนาธานก็ถูกพบห่างออกไปประมาณยี่สิบไมล์สภาพร่างคือลูกตาหูและก็ลิ้นหายไปอวัยวะเพศและทวารถูกเอาออก ในร่างกายไม่เหลือเลือดสักหยด ทั้งๆที่ไม่มีการฉีกขาดของหลอดเลือดแม้แต่หลอดเดียว สภาพร่างของจ่าโจนาธานครับคล้ายๆกับเคสของ cattle mutilation ทั้งหลาย เคสที่ปศุสัตว์ของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นวัวแกะกระทิงหรืออะไรก็ตามแต่ตายปริศนาในหลายๆรัฐในอเมริกาตลอดหลายๆ ปีที่ผ่านมา จนถึงช่วงปัจจุบัน อวัยวะส่วนหน้าถูกเอาออกเลือดหายไปเครื่องในหายไปบางส่วน อวัยวะสืบพันธุ์ก็หายไป ก็บางทีอันนี้มันก็อาจจะเป็นแค่อีกหนึ่งเรื่องทฤษฎีสมคบคิดเลอะเทอะนะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่เคสการฆาตกรรมธรรมดาธรรมดาก็ได้ เหตุผลที่สภาพร่างกายมันเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันอาจจะโดนสัตว์แถวนั้นกินก็ได้ หรือบางทีกำลังมีเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์หนึ่งที่จับมนุษย์ไปทดลองหาจุดอ่อนของเรา แล้วก็กำลังวางแผนล้างบางมนุษยชาติแล้วก็ยึดครองโลกอยู่ ก็ได้